สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กี้นักขุดครับมื้อนี้ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮาครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาอัปเดต เจ้ามาคร์ทรีครับมาคร์ทรีในตำนานที่ไปเอามาเมื่อนั้นครับ ตอนนี้มาจอดอยู่บ้าน เรียบร้อย เตรียมสิจะลงงานลงการครับ งานก็มีรอแล้วครับ แต่ตอนก็ยังเอารถมาเช็คซะก่อนก่อนสิลุยงานนะครับ ซื้อมาแล้วก็ ต้องมาเช็คซะก่อนครับเช็คความพร้อมเพราะว่าอยู่กับเพิ่นเฮาเพิ่นก็ใช้งานมาก่อนเฮาเนาะ พอมาฮอดบ้านเฮาก็มา เช็คอีก ก็มีตั้งแต่ตัวเดินครับมาเช็คน้ำมันตัวเดินเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เบิ่งพวกสลัก ตัวใดบ่มีที่จุดอัดเจลบีนะครับเฮาเตรียมไว้แล้วเฮ็ดแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดอีกคือ จุดหนึ่ง เปลี่ยนจากมอเตอร์คันเร่งครับตอนนี้แต่ก่อนมันเป็น เร่งไฟฟ้าอยู่เลยครับคันนี้มาพี่เฮามาใส่สายเร่งอีกอันหนึ่ง เปลี่ยนออก ใส่เป็นสายเร่งครับ มอเตอร์ก็ยังอันนี้อยู่ครับ ยังใช้ได้แต่ว่าถอดออกซื่อๆครับเพราะว่ายานมันจุกจิกเวลาเฮ็ดงาน พอระบบไฟอย่างอื่นเพิ่น เอาออกไปแล้ว อยากให้เบิ่งภายในครับเมื่อนั้นไปเบิ่งแบบบ่ได้เบิ่ง ตัวนี้จะเป็นเกานอกอีหลีครับเบิ่งเด้อ นี่มีตัวสับ control หมอแบตนี่เพิ่นให้ ใหม่อยู่ครับ ตามสภาพเนาะครับ ระบบคล่องครับระบบคล่องอยู่ เท่าที่ลองขุดลองตักอยู่พุ่น นี่ก็ตัวเดินครับเอามาเสกน้ำมันตัวเดินพวกรถเลอ จะ ตัวนี้มีหกครับ แต่ข้างบนเพิ่นแปลงแล้วครับแปลงเป็นรถเลอ ช่วงล่างถือว่า ได้ครับช่วงล่างคันนี้ก็มีรถเลอข้างบนรถเลอข้างบนนี้ทั้งสองตัวทั้งสองข้างบ่หมุน เดี๋ยวก็จะ เอามาเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเอามาเปลี่ยนใหม่ เพื่อที่จะเฮ็ดงานให้มันได้เต็มที่เนาะ ล้อน้ำนี่ดีครับ บุกี้ ผ่านครับคันนี้บุกี้เป็นบุกี้ใหม่เลย สลักก็มีรวมแฮนิดหน่อยเดี๋ยวจะเฮ็ดงานไปก่อนแล้วก็ห้องแผ่นซิมอีก นี่ครับตรงนี้ จะรวมเนี่ยจักหน่อยหนึงแบบตัวนี้ครับ ให้เพิ่น เอามาห้องครับห้องให้มันแน่นเลย ให้มันจบครับแต่ว่าก็จะไปเฮ็ดงานก่อนครับเพราะว่างานเพิ่นรับแล้ว รับไปแล้วกระบอกดีแท็กซี่ตัวอยู่ครับบ่ทันซึม อาร์มมีปลามาแล้วครับตรงอาร์มตรงนี้ตรงกลางจะเป็นห้อยแบบที่เห็นอันนั้นคือซีโปเลยครับ ข้างบน นี่ครับ ไปพูด บูมนี่สวยอยู่ครับบูมบูมยังดีอยู่ บูมยังสวย มีแต่อาร์มแหละครับที่ได้ปามาก่อนแต่เราเอามาใส่งานในการตักดินเนาะครับ ก็จะบ่มีปัญหาปานใดดอก ลุยงานชั่วโมงเนี่ยจักหน่อย ถ้ามี เหลือระบบไฟครับบัดนี้ระบบบนระบบไฟดอกครับพวกไฟสปอตไลท์ยังบ่ทันได้ต่อครับเพราะมันบ่มีมา รถเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดงานคืนครั้งนี้ ยังดูดีอยู่ครับฝั่งนี้ พวกโรลเลอร์คือกันครับข้างบน ตัวบนบ่หมุน ตัวล่างหมุนทุกตัวครับ แล้วก็ตัวเดินเช็คใหม่เช็คน้ำมันซื่อๆดอกครับ เก๋งนี่ถือว่าโอเคครับ สภาพข้างนอก
เป็นแนวนี้ละเฮ็ดจั่งใดนี่
ตั้งชื่อเลย
มันคือบ่เป็นคือเก่า
เดี๋ยวให้เบิ่งปั๊มครับ มี นี่ครับ ก็จะมีเยิบอยู่ตรงจุดนี้อยู่ครับ ถือว่า ใช้ได้ครับ ตัวนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่ๆครับ แผ่นล็อต เปลี่ยนใหม่เพิ่นว่าของเก่ามันอัดบ่ถึง เพิ่นเปลี่ยนใหม่ รถ ของคันนี้ ทุกอย่าง ตามสภาพเนาะครับ ตามสภาพตามราคา ก็จะมีบุบมีหยังแหน่ครับตามสภาพ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่างามเดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งข้างบนครับ เนี่ย ปั๊มก็ถือว่าพอได้ครับ พวก แพคอนโทรลปั๊มสวิง ที่ว่าบ่มีเยิบเลยบ่แม่นครับก็ต้องมีครับรถปานนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเครื่อง นี่ครับ เครื่องยนต์ อีซูซุ เครื่องเดิมครับ เอาก็มาใส่เกียร์คุมฮ้อนอีกครับ ซื้อเกียร์คุมฮ้อนมาใส่ใหม่ เพราะว่าของเก่ามันมากับเพิ่นบ่มีครับแล้วก็นี่ครับ เป็นสายคันเร่งเฮาแปลงเป็นสาย เวลาเฮ็ดงานไปย่านมันจุกจิกครับเป็นมอเตอร์ ก็เลยใส่สาย นี่ครับสายตัวนี้สายดึงกันมาเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังหาเทรลเลอร์อยู่ครับ จะไปรับตัวเทรลเลอร์มาไว้สำหรับ ย้ายเนาะ ตัวนี้สายเกียร์น้ำเกียร์คุมฮ้อนครับมาเข้าไป เอามานี่ก็ลองแล้วล่ะครับตักดินเบิ่งแล้ว ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับแต่ว่าเฮาก็ ต้องเอามาใส่ความพร้อมอีก ถ้าบ่น้ำเปลี่ยนใหม่ กัน ปิดน้ำบ่อยากอยู่ครับของเก่าบ่ดี มีทอยเสียครับผุนี่ ตรงนี้ครับทะลุลาย ใช้งานไปก่อนเดี๋ยวค่อย เฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับที่ให้เบิ่ง เอามาฮอดแล้วก็รีวิวก่อนครับ ได้เทรลเลอร์มาเดี๋ยวคือลุยงานครับเพิ่นว่าสิไปเอาเทรลเลอร์อยู่ อยู่ไสครับอยู่ยโส น่าจะเป็น วันจันทร์ครับ มื้ออื่น บูมนี่ก็ถือว่าโอเคครับถือว่างามอยู่ ตามสภาพเนาะพี่เนาะ ของราคา มันบ่แม่นรุ่นใหม่เนาะสิเป๊ะเบิ่นก็บ่เป๊ะแล้วครับเพราะว่ามันต้อง ตามสภาพการใช้งานมาแล้ว ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้ก็คือได้ดีพวกปุงกี้กับช่วงล่างครับ ใหม่เลย เปลี่ยนใหม่มา นี่ครับปลอกแพรก็โทนก็ถือว่าได้ ส่วนเอวเดี๋ยวให้เบิ่งเอวครับบัดนี้ นี่ครับเอวก็ถือว่าแห้งอยู่ครับ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าโอเค คลิปนี้ ยังบ่ทันบอกราคาครับว่าเอามาเท่าใดเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน <laughs> คลิปนี้มาอัปเดตได้เบิ่งก่อน ประมาณนี้ครับ เออเดี๋ยวภายในครับเดี๋ยวเบิ่งภายในกัน ภายในก็จะตามสภาพการ นี่ครับคอนโทรลพวกตัวเดิน ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ หลังคาอย่างนี้ครับ ตัวข้างหลัง ตู้ เบาะนี่ครับ เดี๋ยวจะ ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดแอร์ ตอนนี้แอร์ยังบ่เย็นนะครับแอร์บ่ทันมี เดี๋ยวค่อยว่ากันไป โอเคครับคลิปนี้ พอกันไหมครับคลิปหน้า ตอนออกงานลุยงานครั้งแรกจะเป็นจังได เพิ่นมาแล้วครับ สวัสดีครับ